ลุงหว่างก็ลงมาหาหน่อไม้นะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับน้ำก็เริ่มมาแล้วคุณนะ น้ำห้วยเยอะเลยนะครับ มาหาหน่อไม้ก็มืดตึ๊บเลยโอ้ไม่รู้จะเห็นหน่อไม้อยู่บ่เนาะ ยังดีนะลุงหว่างยังเตรียม ไฟ ลงมาส่องนะครับ คุณนะมืดตึ๊ดตื้อ ส่องไม่ค่อยเห็นแล้วครับ เดี๋ยวลุงหว่าง ก็ไม่ได้ไปไกลฝั่งนะครับเดี๋ยวพระลาดล้ม ตกห้วยพอแล้ว ถ้าพระลาดลื่นล้มลงไปตรงนี้ ตกห้วยไปแล้วน้ำเยอะเลยคุณ หน่อไม้มันก็เริ่มโตหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไม้ตอกไม้จักตอก เดี๋ยวหาส่งหาหน่อไม้ก่อนนะครับ ตึ๊บตืดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเจออยู่นะครับโน่น นู่นน่ะหน่อไม้น่ะ ใกล้ห้วยไป แต่ว่าลุงหว่างอยากจะได้หน่อไม้ เขาเรียกว่าอะไรนะหน่อไม้เป็นปลาย หน่อไม้กำลังโผล่ขึ้นมาจากดินนะนะ ก็เห็นร่องรอยเขามาขุดหาอยู่นะครับ นั่นน่ะ นั่นน่ะมันกำลังโผล่อยู่นะครับนั่น เห็นไหมครับ เอฟ ซี นี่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  เห็นไหมเพราะว่ามันมืดตึ๊ดตื้อนะครับ เพราะว่าฝนตก เนี่ย หน่อไม้ดวงเขียวปึ๊ด อ่ะเดี๋ยวลุงหว่างจะหาดูก่อนนะครับ นี่นะครับหน่อไม้นะครับ มันโผล่ขึ้นมาจะว่ากาบมันจะเขียวเขียวนะครับ แต่ว่ามันอ่อนอยู่นะครับเนี่ย หน่อไม้อ่อนๆอยู่นะครับเนี่ย อืม เดี๋ยวลุงหว่างจะสับเอา ก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงหว่างจะขุดเอาดูก่อนนะครับ ว่ามันดวงสวยอยู่ว่า เอาไปต้มไปแกง ไปต้มไปแกง เดี๋ยวหาสับดูใส่หน่อยก่อนนะฮะ โอ้ย มันก็มีร่องรอยเขามาขุดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้นไม้หรอ เดี๋ยวต้องเสาะหา โอ้ยน้ำปัก เมื่อดำเสียมนี่ก็มันลื่น มันจับไม่เจ้า อึ๊บ มุนอุยปุ้ย ว่าย อึ๊บ หน่อไม้มันดงใหญ่ครับ ต้องออกกำลัง กว่าจะได้นะครับ เนี่ยหน่อไม้มันดงใหญ่นะครับ เท่าแขนนี่เท่าขานี่ นะครับ เอาสักสามหน่อนี่ก็ เหลือเฟือแล้ว เนี่ย นะครับเดี๋ยวเอาหน่อนั้น เดี๋ยวระหว่างเจอแล้ว มันก็เอา มัดระวัง อ่านี่ เจออีกแล้วหน่อนี้ ข้างหน้า เดี๋ยวลงมาตั้งกล้องตรงนู้นก่อนนะครับ ยุงก็เยอะนะครับ แต่ว่ายังดีนะลุงหว่างใส่เสื้อหนาๆมา เสื้อกันยุง เนี่ยนะครับหน่อไม้ หน่อไม้มันก็เริ่มออกกันเยอะ โอ้โหมันติดแน่นจังเลย อือ นั่นน่ะ โอ้ หน่อใหญ่ๆเลยครับ หน่อใหญ่ๆเลย อันนี้อ่อนอยู่ ครับ แต่ว่าลุงหว่างอาไม่เอาเยอะนะครับ เอาแค่ไปต้มไปแกง โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำน้ำ เดี๋ยวลุงหว่างหา หน่อเป็นปลายมันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาฝั่งนู้นก่อนนะครับ หน่อไม้ก็มีแต่ดวงใหญ่ๆนะครับ หน่อสูงๆแล้วนะครับพูนะ หน่อไม้ไผ่นะครับ สูงแล้วเดี๋ยวลุงหว่างเจอแล้วนะครับ นี่นะครับมันมืดตึ๊ดตื้อโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะไม่ได้เอาไฟมานะครับ ตึ๊ดตื้อเลยนี่เนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ เอฟ ซี มันมืดนะครับ เพราะว่าเข้ากอไผ่มันมืดฟ้ามัวฝน มันก็เลยไม่เห็นคักนะครับ นะครับก็รอดูตอนที่ลุงหว่างเอาออกนะครับ นะครับยุงเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างสับเอาหน่อไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูรอดู นะครับผม ต้องกินแจ่วบอง เดี๋ยวลุงหว่างต้องได้ถางก่อนนะครับ เดี๋ยวเอามีดมาถางก่อน มีดถางก่อนนะครับ มันขุดยากเลย เพราะว่ามันมีหนามน้ำไผ่ในปักเจ็บเธอได้ ปักเจ็บอย่าบอกใครเด้อน้ำไผ่ ขาวขาวอวบอวบนะครับเนี่ย เนี่ยโอ้โห พอแล้วมั้ง นะครับเยอะแล้ว นี่นะครับได้เยอะแล้วโอ้โห โอ้ดูน้ำก่อนนะครับว้าว น้ำเริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วผม โอ้ถ้ามาใส่เบ็ดนี่ถูกแน่นอน ถูกปลากดปลาข้อใหญ่